ลาพักร้อนลากิจนายจ้างไม่มีสิทธิ์ถามเหตุผลจริงหรือเปล่าคะพี่ทนาย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าสองสิทธิ์การลาเนี้ยวัตถุประสงค์มันไม่เหมือนกัน จริงๆคำว่าลาพักร้อนไม่มีในกฎหมายแรงงานนะคะ มันเรียกว่าการลาหยุดพักผ่อนประจำปี ซึ่งการลาหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของนายจ้างที่จะกำหนดให้ลูกจ้างลานะฝ้ายยกตัวอย่างเช่นเมื่อทำงานครบปีเนาะนายจ้างอาจจะให้วันลาพักร้อนหกวันต่อปี จริงๆแล้วนายจ้างมีสิทธิ์กำหนดเลยว่าเธอไปลาวันนี้ถึงวันนี้นะ อันนี้คือนายจ้างกำหนดได้เลยนะตามกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย การทำแบบนี้มันไม่มีความยืดหยุ่นให้พนักงาน มันเลยเป็นที่มาของการที่ลูกจ้างเนี่ยต้องขอล่วงหน้าและรอให้นายจ้างอนุมัติ ทีนี้มีคำถามว่าถ้านายจ้างไม่อนุมัติเป็นยังไงต่อ ถ้านายจ้างไม่อนุมัติเลยนะคะ ในปีนั้นนายจ้างก็ต้องจ่ายเงินในวันที่ลูกจ้างมาทำงานเท่ากับวันที่ลูกจ้างทำงานวันหยุด ทีเนี้ยการที่ลูกจ้างลาพักร้อนนะกลับมาสู่คำถามนะ ทีเนี้ยว่าลูกจ้างลาพักร้อนต้องชี้แจงเหตุผลไหมว่าหนูจะไปเที่ยวทะเลเที่ยวเขาหรือไปกับครอบครัวไปกับแฟน ไม่ต้องค่ะ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของลูกจ้าง ตรงกันข้ามกับลากิจนะคะ เนื่องจากลากิจเนี่ยกฎหมายให้ไว้สามวันต่อปีเนาะ เว้นแต่ว่าบริษัทจะให้มากกว่านั้นนะ การลากิจเนี่ยด้วยความที่กฎหมายมันไม่ได้กำหนดว่าลากิจคืออะไรบ้าง มันจึงเป็นหน้าที่ที่นายจ้างอาจจะต้องกำหนดว่าลากิจคืออะไรบ้าง ดังนั้นลากิจของแต่ละบริษัทเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกัน เมื่อไม่เหมือนกันนายจ้างจึงมีสิทธิ์ถามเหตุผลว่าอันเนี้ยเธอลากิจที่เธอยื่นลากิจมาเธอจะลาไปทำอะไร เช่นบางคนลากิจลาไปทำใบขับขี่บัตรประจำตัวประชาชนไปศาลไปโอนที่ดิน อันนี้มันชัดเจนค่ะกิจธุระ แต่บางคนบอกว่าลาไปงานแต่งงานเพื่อน มันอาจจะไม่ใช่ลากิจตามนิยามของบริษัทนั้นๆก็ได้ ดังนั้นอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันและเกิดข้อพิพาทกันน้อยลงเนาะ บริษัทเนี่ยจึงควรกำหนดนิยามลากิจไว้ให้ชัดเจนเลย จะได้เข้าใจตรงกันทั้งฝ่าย เอช อาร์ แล้วก็ฝ่ายลูกจ้างนะคะ เมื่อมีการใช้วันลาจะได้เป็นการใช้วันลาอย่างถูกต้องค่ะ สรุปกลับมาที่คำถาม ลากิจลาพักร้อนห้ามถามจริงไหม ไม่มีกฎหมายห้ามถามนะคะ โดยปกติแล้วลากิจนายจ้างถามได้ เพราะจะได้รู้ว่ามันเข้าข่ายคำว่ากิจธุระที่บริษัทกำหนดหรือไม่ แต่ส่วนลาพักร้อนไม่ต้องไปถามหรอกค่ะ เขาจะลาไปไหนก็เรื่องของเขานะคะ หรือนิดนึงลากิจอะถามก็ถามแต่พอประมาณเนาะ เช่นสมมุติว่าเขาบอกว่าลาพาแม่ไปหาหมอ ลาแบบไปทำใบขับขี่ก็ไม่ต้องไปถามว่าขับรถรุ่นอะไร ขับมันเยอะไปนะคะ ถามเพื่อให้ดูวัตถุประสงค์การลาเนาะ ที่เหลือก็มารยาทนิดนึงนะคะ